บทนำ การกลับมาอีกครั้งของรถครูเซอร์ยอดนิยม Kawasaki Vulcan S ปี 2025 ได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แอลมันได้สร้างความตื่นเต้นในวงการรถจักรยานยนต์ครูเซอร์อีกครั้ง ด้วยดีไซน์ที่ถูกปรับแต่งให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น พร้อมเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ทั้งหน้าใหม่และมือเก๋า การกลับมาครั้งนี้ของ Vulcan S ไม่ใช่แค่การอัปเดตรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่ยังมีการปรับปรุงประสิทธิภาพเครื่องยนต์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และฟีเจอร์ความปลอดภัยให้พร้อมสำหรับยุคใหม่ของการเดินทางบนสองล้อ ขีดขีดขีด เครื่องยนต์และสมรรถนะที่เหนือชั้น Kawasaki Vulcan S 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง ขนาด 649 ซีซี แบบ DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งเป็นหัวใจของรุ่นนี้ที่ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวลในการส่งกำลังและความแรงที่พอดีสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล แม้พื้นฐานเครื่องยนต์จะเหมือนรุ่นก่อน แต่ระบบ ECU และการปรับจูนใหม่ให้การตอบสนองที่ดีขึ้น โดยเฉพาะในรอบต้นถึงกลางทำให้การขับขี่ในเมืองมีความคล่องตัวมากขึ้น อีกทั้งยังมีการปรับระบบไอเสียให้เสียงแน่นขึ้นตามสไตล์ครูเซอร์ที่เร้าใจ ขีดขีดขีด ดีไซน์ใหม่ ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัย ดีไซน์ของ Vulcan S 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นครูเซอร์ที่โฉบเฉี่ยว แต่เพิ่มเติมด้วยองค์ประกอบที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเลดใหม่แบบ Daytime Running Light กระบังลมหน้าออกแบบใหม่ให้ลู่ลมดีขึ้น พร้อมแผงเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Rideology ของ Kawasaki ได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกสีใหม่ที่สะท้อนถึงความหรูหราและความดุดัน เช่นสีเทาด้าน Midnight Steel และสีเขียวเมทัลลิกแบบเฉพาะตัว ขีดขีดขีด ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่เหนือกว่า ในด้านความสะดวกสบาย Vulcan S 2025 ได้ปรับเบาะนั่งใหม่ให้เหมาะกับสรีระมากขึ้น และยังคงแนวคิด Ergo Fit ที่สามารถปรับตำแหน่งพักเท้าแฮนด์และเบาะให้เหมาะกับรูปร่างของผู้ขับขี่แต่ละคนได้ ระบบกันสะเทือนหน้าหลังได้รับการปรับปรุงให้ซับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น เหมาะกับถนนในเมืองและทางไกลส่วนเทคโนโลยีความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามาคือระบบเบรก ABS Generation ใหม่ที่ทำงานได้แม่นยำขึ้น และมีระบบ Traction Control ซึ่งเป็นครั้งแรกที่นำมาใช้ใน Vulcan S รุ่นนี้ ขีดขีดขีด สรุป ครูเซอร์แห่งอนาคตที่ไม่ทิ้งจิตวิญญาณ Kawasaki Vulcan S ปี 2025 คือการพัฒนาที่ลงตัวระหว่างความคลาสสิกในสไตล์ครูเซอร์และเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์การขับขี่ในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นผู้เริ่มต้นหรือผู้มีประสบการณ์ ต่างก็สามารถสัมผัสได้ถึงเสน่ห์ของรถรุ่นนี้ ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและฟีเจอร์การใช้งานที่ครบครันคาวาซากิได้ยกระดับ Vulcan S ให้กลายเป็นรถที่ไม่เพียงแค่ขับขี่สนุก แต่ยังสะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ได้อย่างชัดเจน เตรียมพบกับ Vulcan S รุ่นใหม่ที่โชว์รูมคาวาซากิทั่วประเทศเร็วๆนี้